เขาบอกว่าต้นน่ะ ขายของชิ้นหนึ่งให้เตยเนี่ยเขาได้กำไร 10% การที่ได้กำไร 10% ครูน้ำขอแสดงสัญลักษณ์ว่าบวกกำไรคือบวกไงใช่ปะ บวก 10% เตยขายให้ติ๊กกำไรอีก บวกไป 5% สุดท้ายเนี่ยติ๊กซื้อของชิ้นนี้มาในราคา 5,775 บาท ซื้อมาเนาะครูน้ำขอเขียนแล้วกันซื้อมา5775โจทย์ถามเราว่าอะไรเดิมต้นซื้อของชิ้นนี้มาในราคาเท่าไหร่ ถามย้อนกลับไปคนแรก จากติ๊กเนี่ยตอนนี้ราคาสุดท้ายอยู่ที่5775ย้อนกลับไปว่า ตอนแรกเลยที่ต้นซื้อมาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคิดติ๊ก ไปที่คนกลางก่อนก็คือเตย แล้วเราค่อยโยงจากเตยไปหาต้นโอเคไหมเราจะคิด2 step นะเราจะมีการย้อนกลับไปหา ราคา ทุนของ เตยค่ะ เราจะย้อนกลับไปหาราคาทุนของเตยเพราะราคาที่ติ๊กซื้อมาคือราคาที่เตยขายถูกปะ ติ๊กซื้อมาจากเตยเพราะฉะนั้นราคาที่ติ๊กซื้อมา5775คือราคาที่เตยขาย โอเคเนาะ หลักการของครูน้ำคือการแบ่ง4ช่อง ด้านขวาให้เอาไว้หาสิ่งที่เราอยากรู้ ขวามือเนาะเรากลับกล้องกันอยู่หรือเปล่า ขวามือตรงนี้เอาไว้หาสิ่งที่เราอยากรู้ซ้ายมือเอาไว้ใส่ของที่เขาให้มา โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเขาให้ราคาขายเรามาถูกไหมตอนนี้คุณน้ำพูดถึงเตยนะพูดถึงเตยนะเขาให้ราคาขายเรามา สิ่งที่เราอยากรู้เราอยากรู้ต้นทุนที่เตยซื้อมา ถ้าหนูไม่หาทุนที่เตยซื้อมาหนูจะโยงไปหาต้นไม่ได้โอเคปะคราวนี้คุณน้ำใส่เลยโจทย์บอกว่าเตยอะได้กำไร 5% เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วเตยได้กำไร 5% หมายความว่าไงถ้าเขาลงทุน100เขาจะได้กำไรอีก5เพราะฉะนั้นเขาจะขาย105เมื่อไหร่ก็ตามถ้าโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์มากรุณาเว้นด้านบนไว้ใส่เปอร์เซ็นต์นะคะอย่าเพิ่งเอาหน่วยบาทไปใส่นะถ้าข้างบนให้เปอร์เซ็นต์มาก็เอาแถวบนไว้ใส่เปอร์เซ็นต์ราคาขายจะอยู่ที่105เมื่อเราลงทุน100บาท แต่เราไม่ได้ขาย100บาทหรือลงทุน100บาทเราขายไป5775ติ๊กขายไป5775นะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆขวาหารซ้ายคูณล่าง ขวา หารซ้าย คูณล่าง แค่นี้หนูจะได้รู้แล้วว่าทุนของติ๊กเป็นเท่าไหร่โอเคป่ะ ครูน้ำตัดเลขเรียบร้อยเลขมันตัดได้อะก้อนเนี้ยเลขมันตัดได้มันจะได้ 5,500 บาทขอวงเล็บนิดนึงเป็นราคาทุนของเตยนะ เป็นราคาทุนของเตยตอนนี้รู้แล้ว ต้นทุนของเตยเนี่ยเตยอ่ะซื้อมา จากต้น โดยราคา 5,500 โยงกลับไปที่คนแรกใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วถ้าใช้วิธีครูน้ำง่ายมากจริงๆมาที่ต้นค่ะสุดท้ายเราอยากรู้ว่าเดิมต้นซื้อเท่าไหร่เราอยากรู้ทุนนึกออกป่ะเราก็ใส่ตัวนี้ว่าทุน แล้วไอ้ 5,500 เนี่ยมันเป็นราคาที่เตย ซื้อมาจากต้น เพราะฉะนั้นมันคือราคาขายของต้น ต้นน่ะขายเตยไป 5,500 โอเคป่ะ แต่คุณน้ำบอกแล้วถ้าเขาให้เปอร์เซ็นต์มาบรรทัดแรกหนูต้องใส่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เข้าใจตรงกันก่อนการที่ได้กำไร 10% หมายความว่ายังไงสตาร์ทที่ทุน100บาท สตาร์ทที่ทุน100บาท แล้วก็ขายไป110โอเคสตาร์ททุน100ขาย110เสร็จแล้วเราไม่ได้สตาร์ทที่ราคาขายค่ะเราไม่ใช่110เราขาย 5,500 5,500 เสร็จแล้วทำไงหลักการเดิมใช่ไหมขวาหารซ้ายคูณล่างขวา หารซ้ายคูณล่างเทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดานี่แหละเพียงแต่ที่คุณน้ำเขียนนะมันทำให้กระบวนการ เขียนบรรยายมันสั้นลงละกันครูน้ำใช้หลักการแบ่ง4ส่วน โอเคตัดเลขเรียบร้อยเลย จะได้คำตอบเท่ากับที่พวกหนูพิมพ์กันมาเมื่อกี้คือเท่าไหร่ 5,000 ค่ะเก่งมากเลยได้ 5,000 ข้อแบบนี้ใครทำได้แล้วให้ดีใจไว้เลยเพราะชอบออกมากๆสนามสอบชอบออกข้อแบบนี้มากๆเลย มันเป็นราคาทุนที่ต้นซื้อมาตั้งแต่แรกค่ะเพราะฉะนั้นเดิม ต้นซื้อมา ในราคา 5,000 บาทเก่งมากๆตอบถูกกันเกือบหมดเลยอะ ทำไมรู้สึกว่าเด็ก แก๊งนี้เก่งจัง มีแต่คนตอบถูกนะเลยบางคนทำมาก่อนอีกต่างหาก ใครที่ยังไม่ค่อยคล่องเนี่ยหนูต้องทวนได้แล้วเนาะต้องทวนได้แล้วเรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์